อันนี้เป็นครั้งที่สองกับการไปเอ่อดูโชว์ของ Bottega ค่ะในฐานะเอ่อ
ค่ะ
ambassador ก็ดีมากค่ะผ่อนคลายกว่าครั้งแรกครั้งแรกจะแบบเหมือนเกร็งๆหน่อยใช่
รอบนี้เราก็แบบเฉิดฉายไหม
อ่ารอบนี้ก็ถือว่าเหมือนรู้แล้วว่าอะไรประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ดีขึ้นกว่าครั้งที่แล้ว
ไปไปไปนานสักพัก
ไปประมาณสี่วันเองค่ะ
ค่ะกลับมาเนาะ
ก็กลับมา
ก็ก็เป็นเรื่อง อ่าแต่งหน้ารับปริญญา <laughs> วนกลับมาอีกแล้วขออนุญาต
ค่ะ
ต้าเหนิงเทรนด์ต้าเหนิงมันต้องมา
เป็นยังไงบ้าง โอ้ค่ะบางคนก็บอกว่าเออมันมันอาจจะไม่เหมาะกับทุกคนอะไรเงี้ย
เออ
เออ จริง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 เออหนูอะก็ไม่ใช่คนแต่งหน้าเก่งค่ะก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องประมาณไหนมันถึงจะอยู่แบบ เหมาะกับงานนั้นหรือว่าเหมาะกับงานกลางแจ้งหรือว่างาน indoor อย่างเงี้ยปกติเราก็จะแบบมีช่างแต่งหน้าตลอดแต่แต่ก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะแต่งในแบบที่ตัวเองแบบชอบได้อะไรอย่างเงี้ย
เราคิดยังไงที่หน้าเราแบบว่าเป็น นักที่เออเออเป็น reference ของแบบ
เป็น reference ของหลายๆ เออ
ทุกๆปีเลยมันต้องเป็นหน้าเรา
เออ จริงๆก็ดีใจค่ะเพราะแปลว่ามันมันมันโอเคแบบว่าทุกคนชอบแปลว่ามันดูดีอะไรเงี้ยแล้วก็ช่างหน้าก็น่าจะดีใจมากที่แบบว่ามีคนชอบผลงานของเขาอะไรอย่างเงี้ย
เวลาเวลาก่อนออกงานเราจะต้องมีบีฟช่างแต่งหน้าไหมว่าเราอยากได้ลุคไหนหรือว่าช่างเนรมิตให้เราเลย
อืมจริงๆก่อนออกงานเราก็จะมาดูว่าแบบเราไปงานอะไรชุดเราเป็นยังไงแล้วเราก็จะมาคิดหน้าผมในการอะไรอย่างเงี้ย
แต่คนก็ชมว่าเบ้าหน้าฟ้าประทานสวยแบบนี้เป๊ะแล้ว
จริงๆก็แก้เยอะค่ะหมายถึงว่า
หมายถึงว่าแต่งหน้าแก้
กว่าใช่เพราะว่ากว่าจะแบบอย่างที่สังเกตว่าหนูก็จะใช้ช่างหน้าแบบไม่ไม่ได้ไม่ได้ทุกคนก็คือหน้ายากอยู่คือว่าช่างก็จะรู้ว่าเขาต้องแก้แบบจุดไหนของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างของต้าเหนิงตรงไหนยากสุด
ใช่
หนูว่าตาค่ะเพราะว่าตาหนูแบบพอหลบในทุกวันนี้ก็ต้องแบบเหมือนติดตาสองชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าอย่างที่เห็นว่าเวลาหนูหน้าสดอะหนูก็จะตาแบบ
หมวย
เหมือนเหมือนเหมือนเดิมใช่ค่ะ
อย่างหลายคนมักแซวว่าเราตื่นมาแล้วเราสวยเลยเราเป็นอย่างนั้นบ้างนะ
มันจริงหรือเปล่า
ก็ถ้าวันไหนออกงานเช้าก็แต่งหน้าแต่เช้าเลยค่ะ
ไม่เคยถึงหมายถึงออกมาปุ๊บมันมีวันไหนที่แบบหน้าสดออกจากบ้านเลยมั้ย
จริงๆ ถ้าไม่ถ้าไม่ได้ออกงานก็จะหน้าสดตลอดอย่างที่เห็นในใน ไอ จี เลยค่ะว่าในโซเชียลต่างๆที่เราลงเลย
โอ้ ไม่ไม่ผ่านอะไรเลยใช่ไหมลงอ่ะ
อันนั้นสวยแล้วเหรอ
ก็ไม่ก็ไม่ก็มีครีมกันแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะครีมกันแดดก็คือทาตลอดแล้วก็ทาลิปก็ออกจากบ้านได้แล้ว
และแอปเออไม่มีใช่ไหม
ไม่มีค่ะมีมีแต่งสีอะมีแต่งสี
ไม่ผ่านแอปเลย โทนอย่างเดียว
โทนรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามจะคลุมแต่ก็หลุดตลอด
อืม อ่าจริงๆด้วยความที่เป็นผู้หญิงเราต้องเน้นอะไรเพราะบางคนบอกว่าเป็นผู้หญิงต้องมี
ใช่ค่ะ
มีคิ้วมี
คิ้ว หรือหนึ่งต้องเน้นอะไรก่อนออกจากบ้านที่มันต้องสำคัญ
ขนตา
จริงหนูว่าครีมกันแดดลิปสติกแล้วก็บำรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าปกติออกจากบ้านก็ใส่หมวกบ้างใส่อะไรอย่างเงี้ยบ้าง
แค่นั้นเลย
ผมตุงเลยนะ
ตุงไหมเหรอคะก็ก็ถ้าช่วงไหนอ้วนก็มีตุงแก้มบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแบบหนูหนูออกแก้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแต่ร่างเราไม่ต้องตุงแล้วมั้ง
ล่างล่างไม่ต้องตุง
เออ
ใช่
จริงๆมีคนมาขอเคล็ดลับเราเยอะไหมว่าแต่งยังไงให้สวยเหมือนเรา
คือหนูไม่รู้เลยนะคะเพราะเชิญถามช่างหน้าได้เลยค่ะ <laughs> ทุกวันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปเรียนแต่งหน้ากับช่างหน้าอีกทีอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะถ้าเราจะแนะนำเวลาคนเข้ามาถามเราเหนิงจะแนะนำยังไงว่าอยากสวยเหมือนพี่เหนิงเขาต้องเริ่มตรงไหนก่อน
โอ้โห จริงๆหนูรู้สึกว่าทุกคนก็แบบสวยในแบบของตัวเองอยู่แล้วค่ะแต่หมายถึงว่าพอเรารู้ตัวเองว่าแบบเราขาดอะไรต้องเพิ่มตรงไหนมันก็จะแบบดีกับเราเพราะฉะนั้นการรู้จักตัวเองน่าจะแบบดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า จริงๆเหนิงกดดันมาพอมันพอมันเอาเราเป็นมาตรฐานว่าเราต้องแบบแต่งหน้าเล็บนี้แต่งหน้าเล็บนี้มันกดดันกับตัวเองว่าฉันต้องเป๊ะตลอดเวลา
ที่จริงๆก็ไม่กดดันเพราะว่า คนก็เห็นหนูหน้าสดออกจากบ้านตลอดแบบถ้าเกิดออกกำลังกายอย่างเงี้ยก็จะแบบไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าปกติเราเป็นคนชอบแต่งหน้าเบาๆ ถ้าเป็นเราเอง
แทบไม่ไม่ค่อยแต่งหน้าเลยยกเว้นแบบออกงานหรือว่าต้องไปเจอใครอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าชีวิตประจำวันเราแต่งหน้าเยอะแล้วก็พยายามจะแบบเหมือนให้ให้เขาพักอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้แต่ง
อืมมันเขินมาเวลาคนชมว่าต้าเหนิงสวยจัง
คือเขาเห็นรูปเวลาหนูแต่งหน้าค่ะหนูก็กลัวเวลาเขาเห็นหนูแบบในชีวิตแบบประจำวันที่แบบหนูไม่ค่อยแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่ามันก็จะเป็นอีกลุคนึงไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ อะไรอย่างคุณเจเจก็ชอบแบบไหน
อันนั้นไม่มีสิทธิ์มีเสียงเท่าไหร่ค่ะ หมายถึงว่ามันพอเป็นร่างกายเรา มันก็ต้องอยู่ที่ว่าคนจะเป็นเจ้าของร่างกายชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่าทุกคนหนูว่าส่วนมากทุกคนก็จะโฟกัสตัวเองแหละว่าเราพอใจแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่าเขาชอบที่เราเป็นต้าเหนิงอยู่แล้ว
เออไม่เคยถามค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าหนูก็จะโฟกัสตัวเองว่าแบบหนูรู้สึกโอเคกับตัวเองในแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้แต่
ไม่
ตอนนั้นสวยแล้ว
ก่อน
เออ
เออเกล
พี่เกลพี่เกล
ค่ะพี่เกล
เจ๊เกลวันนี้เกิดหรอ
เออเจ๊ก็สองขวบน่าจะหกเดือนแล้วป่ะคะอันนี้เดือนอะไรคะ ตุลา
ตุลาค่ะ
เมษาพฤษภา ไปต่อค่ะ
ตุลา
มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาเจ๊สองขวบเจ็ดเดือนแล้วค่ะก็ยืดตัวยืดแล้ว
ยาตุลา
ตัวยืด
แต่ว่าก็ยังออกข้างอยู่ แต่แต่ก็น่ารักน่ารักค่ะยังน่ารักเหมือนเดิมอะ
ไปเจอล่าสุดตอนไหน
เจอล่าสุดน่าจะ
ก่อน
เมื่อวานก่อนเมื่อวานก่อนใช่
อ๋อเหรอ เขาเขาคิดถึงพี่เหนิงไหมพี่เหนิงไม่ค่อยอยู่
หายไปสี่วัน
หนูหายไปแบบเยอะมากเลยอะเขาก็จะแบบเหมือนโทรมาส่งไว้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบอยู่ไหนแบบเขาคิดถึงเขาโทรตามอะไรอย่างเงี้ย
หรอเขาคิดถึงเลยเลย
ก็หมายถึงว่าป้าเจี๊ยบอะเขาก็จะเหมือนให้น้องแบบไว้มาเองอะไรเงี้ยค่ะก็ป้าเจี๊ยบก็แบบไม่ได้บอกบางทีคุยกันเขาเขาก็แบบเหมือนเขาก็พูดประโยคที่เราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเด็กแบบไม่น่าจะพูดอะไรอะไรแบบนี้ค่ะ
อยากให้เหนือการันตีว่าเจ๊เกลเขาเป็นคนความจำดีมาก
เจ๊เกลความจำดี
เขามีคนไปสัญญาว่าจะพาไปไหนนู่นนี่นั่นจำได้หมดจริงๆใช่ไหม
มากๆค่ะ ใช่ถ้าเกิดว่าเราไปเที่ยวหรือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อของมาฝากนะเขาก็จะจำได้ว่าแบบเราไปไหนซื้ออะไรมาอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ ไม่เคยผิดสัญญากับเจ๊เกล
เคยครั้งหนึ่ง
แล้วโดนอะไร
เขาบอกว่าเออแบบไม่เห็นจะมาหาเลยไหนบอกว่าจะมาหาแบบจะมาถึงกี่โมงเขาก็จะส่งแบบไว้โทรตามอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จำได้เรายังจำได้
จำได้ใช่อะ
เวลาเจอไว้เจ๊เกล โทรตามทวงตามเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็ มันก็จะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปก็จะรู้สึกผิดแต่ว่ามันก็จะมีความน่ารักเขาจะส่งมาแบบเกลคิดถึงพี่หนึ่งเกลรักพี่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูรู้สึกแบบแค่หนูไม่ว่างหนูก็อยากจะว่างแบบไปตอนนั้นเลยแบบบางทีก็แบบทำงานอยู่หนูก็ต้องเร่งว่าแบบรีบๆจะไปหาเขาอะไร
โอ้
แต่ว่าในมือถือมีแต่
อย่างเงี้ย
เสียงเกล
ไว้ เสียง
ใช่มีแต่เสียงเกลแล้วก็รูปเกลวิดีโอเกลอะไรอย่างเงี้ยพี่สายพี่พาก็มีแต่ว่าพอเขาโตไปโรงเรียนแล้วเราก็จะแบบเหมือนไม่ได้เจอเขาเยอะอะไร
อ๋อเอาเก็บไว้ตั้งปลุกไหมตอนเช้า
ไม่เอาต้องปลูกแต่ว่า save เก็บไว้ว่าจะเอาแบบให้ให้ปอเช่อะค่ะไปไปเรียงเป็นไฟอย่างเงี้ยแบบยาวๆให้ใช่แต่เช่ยังไม่ทำให้หนูเลยอ่ะงั้นทวงผ่านสื่อเลย
เหรอ
ยืนยันว่าเป็นเด็กที่ใครๆอยู่ใกล้ก็โดนตก
ใช่เพราะว่าอย่างล่าสุดเหมือนเขาไปจิมเอ่อพ่อมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือคนในจิมทุกคนหยุดเล่นหมดเลย
เราก็ไปเล่น
แล้วก็เปิดทรงอย่างแบดเพื่อล่อให้เกลเดินเข้าไปให้แบบทุกคนก็แบบไม่มีใครเล่นเลยไม่แบบไปเลย
เออเลิศ
ทุกคนลุมล้อมเกล
ใช่อ่ะ เขาน่ารักค่ะ
ล่าสุด โมโมโนขอนิดนึง
ค่ะ
โมโน
โมโนก่อน
เออจริงๆยังไม่แต่ตั้งแต่รับเล่นนาคีค่ะยังไม่ได้เจอพี่ออฟเลยเพราะแล้วก็บวงสรวงก็หนูอยู่เมืองนอกด้วยแต่ว่าก็พอเป็นพี่ออฟกับน้าแดงโทรมาเรารู้สึกว่าแบบโอ้ยโอเคแบบอยากอยากลองดูอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นไหมคะที่ได้ร่วมงาน
ตื่นเต้นมากเพราะว่า list แต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แต้วต่างๆแล้วก็เอ่อพ่อออฟน้าแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นคนที่รู้สึกว่าเราเห็นเขามาตั้งแต่เราเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตื่นเต้นค่อนข้างตื่นเต้นมากๆ
กับพี่ออฟได้ติดตามผลงานพี่ออฟมายังไงบ้าง
ตั้งแต่เด็กเราก็ดูละครนะคะแล้วก็เราก็จะเห็นเขาแบบมาตลอดแล้วก็เหมือนพอโตขึ้นก็แบบเหมือนมีโอกาสได้เจอกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอเหมือนเขาติดต่อมาก็ทั้งตื่นเต้นทั้งไม่รู้จะทำได้ไหมทั้งอะไรเพราะว่าอย่างเอ่อสายละครหรือว่าสายอะไรแบบนั้นเป็นอะไรที่แบบหนูยังไม่เคยไปแตะเลยก็จะแบบมีความกังวลนิดนึงค่ะ
เตรียมตัว
จริงๆก็เดี๋ยวต้องมีเวิร์กช็อปเยอะเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่รู้ว่ามันเป็นเอ่อละครเอ่อ หนังที่มันแบบ
ความเชื่อ
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องแบบมีเวิร์กช็อปกันเยอะนิดนึงค่ะ
ไปไหว้อะไรไหมเอ่ยไหว้ตามเขา
จะตามตามเขาใช่ค่ะ
อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วหมวกร้อนไหมอะ
ร้อน